บ้านนิดนึงไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังครับมาที่นี่
โอ้ติดตามมานานเหมือนกันนะ
ตรงใจมากติดตามมานานมากครับ
แล้วก็ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วย
ครับผม
โอ้โหแล้วก็นี่ก็ติดตามมานานแค่ไหนครับเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นปีแล้วครับ
โอ้โหก่อนจะตัดสินใจได้เนอะ
เก็บเงินได้
โอ้โหไม่มีปัญหาครับเข้าใจอยู่นะครับเดี๋ยวบริการให้อย่างดีขอบคุณมากๆเลย นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
สุขาภิบาลสองครับ
บอกเป็น FC
FC ขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วย
โอ้โหน้ำตาจะไหลอ่ะ บอกให้ลองเราก็ไม่ยอมลองเชื่อใจนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็คให้ให้เรียบร้อยนะครับผมของแถมเยอะไหม
เยอะมากครับ
ถูกใจนะ
ตรงปกครับ
แน่นอนนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลือกฟิล์มด้วยนะเป็นเซรามิกด้วยนะครับ
แน่นอน
มีโอนฟรีประกันฟรีพรบ แล้วก็ภาษีมีกล้องหลังมีหน้าจอนะครับโอ้โหแล้วก็เช็คให้อีกนั่นนู่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่นกันสนิมข้างล่างให้ด้วย นะครับนะเช็คให้เรียบร้อยเลยขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับผมขอบคุณมากครับ ตรงปกครับ
ขอบคุณครับอ่ะจบจอไปที่เรียบร้อยเอาแถมฟิล์มด้วยอ่ะเดี๋ยวลองเลือกฟิล์มก่อนว่าอยากได้แบบไหนนะ
ได้ครับได้
ตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ
ที่เป็นแบบใสนะแต่เปิดดูนิดนึงว่าข้างในจะมืดไหม แม่กำลังสวยนะ
ครับผม
อย่างตัวนี้เนาะ
ครับผม รอบคันเลยครับ
อันนี้คือมองจากข้างในนี่มองจากข้างนอกนะ
ใช่
รอบคันเจ็ดที่นั่งนะครับใช้ฟิล์มเยอะอยู่ไม่มีปัญหาแถมให้ด้วย thank you
ครับผม
ตาโอเคเรียบร้อยน้องเจี๊ยบก็จองมาที่เรียบร้อยแล้วนะอย่าเรียกว่าจองดีกว่า จ่ายหมดเลย
เรียบร้อยเลยครับ
รถก็ไม่ได้ลองด้วย
ไม่ลองครับ
เชื่อใจนะแต่เก็บนี่เกินยี่สิบสี่รายการเลยของแถมที่บอกข้างต้นไปแล้วนะพลาดนิดนึงไม่ผิดหวังนะ
เชื่อใจครับ ไม่ผิดหวังครับมาที่นี่
โอ้ติดตามมานานเหมือนกันนะ
ตรงใจมาก ติดตามมานานมากครับ
แล้วก็ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วย
ครับผม
โอ้โหแล้วก็นี่ก็ติดตามมานานแค่ไหนครับเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นปีแล้วครับ
โอ้โหก่อนจะตัดสินใจได้เนอะ
เก็บเงินได้
โอ้โหไม่มีปัญหาครับเข้าใจอยู่นะครับเดี๋ยวบริการให้อย่างดีขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวขอพี่แต่งตัวนิดนึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวส่งสไลด์ไปเลยนะครับอย่าลืมนะงวดนี้ใช่ไหมวันนี้
ครับ
สี่หนึ่งเก้านะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ผมเรียบร้อยแล้วเดินมาส่งสักนิดนึง
ครับผม
น้องเจี๊ยบขับมอเตอร์ไซค์มาเลย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
สี่สิบสี่โล
สี่สิบสี่กิโลจากที่ไหนนะ
จากสุขาภิบาลสองครับ
โอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะไม่แถมไม่รักไม่ชอบได้ไง FC เราเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมมากครับ
กลับบ้านดีนะ
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับ
FC นะน่ารักจัดๆอ่ะ สุขาภิบาลสองอ่ะสี่สิบสี่โลอ่ะเพื่อนๆคิดดูเลยฮะโอ้โหไม่ชอบจริงไม่รักจริงนี่ไม่มานะ โอ้โหสุดยอดเลยฮะยอมใจเลย FC เรา เราไม่ได้จองแล้วเพื่อนๆ จ่ายเงินสดนะคันนี้นะครับเต็มจำนวนเลยแล้วก็บอกว่าเช็คให้เรียบร้อยแล้วใส่สไลด์ไปส่งให้ผมด้วยที่บ้าน ดูดิฮะรถก็ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะยังเลอะนิดๆหน่อยๆเลยอะฮะ โอ้โห FC เรานี่ตัวจริงเลยนะฮะของแถมบอกเลยว่าทะลุยี่สิบสี่รายการของแถมโอ้โหพูดว่าหลักหมื่นดีกว่านะครับใครอยากได้บริการดีๆแบบนี้นะสนใจรถ PP นะและรักชอบกันนะเข้ามาดูเดี๋ยวผมดูให้นะครับของแถมอาจจะได้ไม่เท่ากันแต่คุ้มเหมือนกันนะครับเพราะแต่ละคันเนี่ยบางทีก็แถมไม่เหมือนกันนะครับแต่คุ้มเหมือนกันเชื่อใจแน่นอนจริงต้องเจี๊ยบ โอ้โหยอมใจเลยฮะและที่สำคัญ ไม่ยอมลองรถด้วย บอกว่าเชื่อใจพี่บอกดี น้องก็ว่าดี สุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวตอนจัดส่งแล้วนะครับแล้วเราเช็คกี่รายการบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ FC เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก่อนส่งจะเป็นยังไงบ้างขอบคุณจ้ามา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจจ้าโอเคครับผมเคสนี้น้องเอ็กซ์เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับให้กับพี่เจี๊ยบเราเลย
ต้องครับผม ใช่แล้ว
FC ที่เรารีวิวไปข้างต้นแล้วนะครับ
ถูกต้อง
มาจองรถแบบไม่ต้องลองรถ
ถูกต้องครับพี่
ไม่แตะไม่สนอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับผม
เชื่อใจ
ถูกต้อง
จองเสร็จเดี๋ยวเรียกว่าจองดีกว่า
กริ้งเดียว
จ่ายเงินครบตั้งแต่วันนี้มาแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยจัดให้เลย
ครับผม
แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะแต่ว่าไม่สบายใจน้องเอสแกะใหม่สิจ้าที่รักรออะไรเอ่ยโอ้โหดูเสียงพลาสติกแกะใหม่เลยน้องเอ็กซ์
ใส่
มันช่างงดงามจริง
โอ้โหตายแล้ว
สาม เค แบตเตอรี่เรียกว่าใหม่เอี่ยมแกะกล่องกันเลยทีเดียวเชียวจุกกู้ FC ที่น่ารักมากๆนะ
ครับผม
เรียบร้อยน้องเอ็กซ์
ใช่พี่
ยังไม่พอแค่นี้
อะไรอีกครับพี่
น้ำมันเต็มถังป่ะ
ไปครับพี่
โอ้โหหวานเจี๊ยบๆบอกเลยน้องเอ็กซ์คันนี้
ใช่พี่ ครับผม
นะครับโปรตอนสุดสวยของเรานะครับวางเครื่องอี
ใช่พี่
โว เจ็ด มา FC นี่คือสุดๆเลยพี่บอกเลยนะครับ
ครับผม
มาดูรถตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับมาจากสุขาภิบาลขับรถมา
ใช่พี่ โชคดีครับผม
น้องเอ็กซ์สุดๆพี่บอกเลยนะครับมาจองคันนี้นะครับเดี๋ยวเรียกว่าจองดีกว่าจ่ายเงินครบถ้วนเลย
ครับผม ตายแล้ว
นะครับนะครับบอกเลยกันไม่แพงแสนกลางๆอีโวเจ็ดด้วยคันนี้นะน้องเอ็กซ์พี่บอกเลยเราโอนฟรี
ครับพี่พี ว้าว
ต่อภาษีพรบฟรี
จัดไปครับผม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ครับพี่พี
หนึ่งหมื่นโล synthetic แท้นะน้องเอ็กซ์
ถูกต้อง
แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอให้ด้วยนะครับเปลี่ยนฟอนต์ให้ด้วยมีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วย
แหม
นะครับเสาอากาศเปลี่ยนแบบแต่งซิ่งให้ด้วยนะครับ
จัดไปครับพี่พี
สปอตไลท์ล่างไม่มีก็ใส่ให้ด้วยนะครับโอ้โหแล้วสายไฟหน้าห้องเครื่องพี่ก็บอกว่าดูยุ่งๆนิดนึง
โอ้ย ครับพี่พี
เราเก็บโล่งนะครับเก็บสะอาด
แหม
ไม่มีปัญหาก็เลยทีเดียวเชียว
ให้ดูสาเต้า
คิ้วหลังคาเพเยอก็เก็บให้หมดนะครับ
จัดไปครับพี่
เปลี่ยนท่อเสียให้ด้วย
ครับพี่พี
ท่อเดิมเราบอกว่าดังไปนิดนึงนะครับเราก็เลยเปลี่ยนปลายให้ใหม่แถมท่อเดิมเก็บท้ายรถไปให้ด้วยให้ไปอีกสองชุดเลยทีเดียวเชียว
แค่ พี่พีจัดให้ครับพี่พี
ติดฟิล์มเซรามิกรอบคันอีกน้องเอ็กซ์
ว้าวว้าวว้าว
บอกเลยฟิล์มเซรามิกใหม่ๆนี่ครับผมติดฟิล์มเซรามิกเนี่ยสวยๆเลยนะรอบคัน
ครับผม
มีกล้องหน้ากล้องหลังเลยเพื่อนๆสวยสุดๆงดงามไม่มีปัญหาครับผม
จอ Android เก็บนิ้วครับผม
นี่ฮะโอ้โหสวยจริงและอีกอย่างที่สำคัญเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วย
ถูกต้อง
ไม่ได้เปลี่ยนลูกเล็กนะจ๊ะ
ครับพี่พี
เปลี่ยนลูกกลางมาเปิดท้ายพี่ดูหน่อยเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกกลาง
ใช่
ให้ใหม่เลยนะจ๊ะดูซะก่อนแกะกล่องอันนี้อยู่ในต้นคลิปอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกล่องนี้เราใส่ปลายท่อให้นะครับใส่ปลายท่อเดิมให้ด้วยรถสวยสะอาดมากๆปิดท้ายเลยจ้ะมุ่งตรงสู่สุขาภิบาลสองนะน้องเอ็ก
ครับพี่พี จัดไปครับพี่
อยากได้รถสวยๆก็ต้องทำงานน้องเอ็กครับ
ก็
ทักมาทางเพจร้านแล้วก็แฟนเพจเฟซบุ๊กได้เลยครับพี่พี
ชื่อช่องอะไรครับผม
พีพีต้องคาทู Channel ครับพี่พีได้จากเฟซบุ๊กแล้วก็
และทางช่อง YouTube
YouTube เลย
ชื่อเดียวกันเลยนะ
ต้อง
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะจ้าแหวก ภาษีสองห้าหกเจ็ดด้วยน้องเอ็กซ์ใช้กันยาวกันเลยทีเดียวเชียวมาขึ้นเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะจุบุ
ยาวๆครับพี่
ไปแล้วฮะไปดาวสายยาแล้วฮะ ขึ้นดาวมาแล้วครับ
ครับผม
โอ้โห นี่นี่นี่นะลูกค้าเรา
ครับพี่อันนั้นเห็นว่ามาซื้อเชฟโรเล็กครับพี่พี
คุณพี่สองท่านนี้ ถูกต้อง
ยกสดไปจ้ะ
จองเรียบร้อยแล้ว
ครับพี่
คนนี้ก็ส่งโคราชเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ชอบก็จัดประหยัดทำไมฮะ
จัดไปเลยครับพี่
บรรยากาศดีๆนะ PP Auto จัดให้เพื่อนๆมีรถอีกหลายคัน
รถเยอะ หลายคันครับพี่
มากมาย
ต้อง
ก่ายกองกันเลยทีเดียวเชียวมี central lock นะครับแล้วก็มีกรอนประตูกระจกไฟฟ้าแบตเตอรี่ฟิล์มกรองแสงครบทุกอย่างเลยนะ
ครบจบในที่เดียวนะจ๊ะ
โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับพี่
อ่ะเดี๋ยวไปเจอน้องเอ็กซ์กันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอ็กซ์จะไปประจำการที่ปั๊มน้ำมัน
ที่ปั๊มน้ำมันครับพี่ ถูกต้อง
เพื่อจัดน้ำมันเต็มถังกัน
จัดไปครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันจ้า
โอเคผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Proton Exora ของเราครับผม ปี สองพันสิบเอ็ด ออโต้แหมต้องบอกว่าสวยดุดันจริงๆครับผม คันนี้ก็อย่างที่พี่พีบอกเลยครับผม วางเครื่อง อี โว เจ็ด มาต้องบอกว่าคุ้มๆ แค่ราคาเครื่องก็จะเกินราคารถอยู่แล้วครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผม มา พี พี โตคาต้องได้รถสวยถูกใจเดี๋ยวเราไปเจอที่ปั๊มครับผม ไป โอเคครับผมก็มาอยู่ที่ปั๊มจัดโก้บ้านเราครับผม คันนี้เราก็จัดน้ำมันเต็มถังกันให้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูนะครับผมว่าคันนี้เต็มถังจะเท่าไหร่กันนะ ชวบ ทารุแปดร้อยกันไปแล้วครับผมเก้าร้อยกันไปแล้ว พุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วครับผมวินาทีนี้ โอเคผมจบกันไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท โอเค ก็ได้เวลามุ่งหน้าสู่สุขาภิบาลสองกันแล้วครับผม ก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับผม ก็ลูกค้าที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงก็เข้ามากันได้แล้วครับผม พี พี ออโต้คาร์ของเรายินดีต้อนรับครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ ฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี ออโต้คาร์ต้องได้รถสวยถูกใจน้ำมันเต็มถังจัดไปครับผม